เรื่อง บ้านในฝันไปชมเลยดีกว่าครับ เฮ้ย นี่เหรอ บ้านในฝันของฉัน เฮ้ย สวยจังเลยอ่ะ อืม นี่เหรอ สวยจังเลย สวยจังเลย มีห้องนี้ด้วย โอ้ย หรูหราจังเลย ฉันชอบที่นี่สุดๆ เธอชอบบ้านหลังนี้มากเพราะมีเรื่องสนุกทั้งวัน เธอทั้งเธอโตและเพิ่มยังไม่มีเมีย แต่เธอชอบที่นี่มากจริงๆ เฮ้ย มันเล่นคอมไม่ได้ด้วย เสียดายจัง เสียดายจัง เอ้ย สวยจริงๆ ฉันชอบมาก ชอบที่สุด เออ มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ สวยมาก ฉันชอบที่นี่ที่สุด เธอชอบที่นี่มาก และเธอ ก็ ชอบแล้วเธอก็ไปดูไปดูงานก่อน ไปดูงานดีกว่า โห ข่าวแตงโม เนี่ย ดังมากเลย ดาราดังด้วย โอ้ย ดาราแล้วมาเสียไปเนี่ยนะ เป็น เหรอ ดูเฟซดีกว่า โอ้ ฉันโพสต์รูปในนะกลุ่ม กลุ่มงาน มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลย ง่วงซะแล้วสิ แต่ฉันก็ไม่ง่วงหรอก ฉันไม่ยอมง่วง ดูทีวีหน่อยดีกว่า อุ๊ย กระเป๋า กระเป๋าฉัน อ้าว ฉันเอาถือกระเป๋าได้ด้วย ไปเที่ยวดีกว่า ไปซื้อเค้กซะหน่อย ฉันต้องซื้อเค้ก เอาเงินมาเยอะเลยวันนี้ อยู่ซะ โรงเรียนอนุบาลเชียว ฉันต่อสู้ได้นะเนี่ย นั่นนั่น แกถึงแล้ว นั่น นี่นะ บ้านใหม่ของฉันก็สวย กระเป๋าก็ไฮโซ ฉันชอบมาก ชอบที่สุด ฉันน่ะ ฉันบินดีกว่า จะได้เร็วๆ อืม ถึงจะเร็วเร็ว เร็วจริงเปล่า เราต้องตามเขาวงกตนี้ ว่าที่นี่แหละ ซื้อของกินดีกว่า กะว่าจะมาซื้อเค้ก ซื้ออะไรคะซื้อเค้ก ขอบคุณที่ใช้บริการครั้งหน้ามาใหม่นะคะ ค่ะ ได้เค้กไหมกลับบ้านสุดแสนอร่อยของเราดีกว่า กินเค้กหน่อยละกัน นอนพักเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องบ้านใหม่วันนี้นะครับท้ายคลิปเราจะมาแจก ไอ ดี กัน หามาถือกระเป๋าเลย ไอ ดี นะครับ เอามา เอานี่ด้วยเออ นี่ก็คือ ไอ ดี นะครับสองสี่หนึ่งหกสี่หกศูนย์ สี่สี่หกสี่แปด สี่สองแปดสองโอเค บ๊ายบายครับกระเป๋าไฮโซฉันชอบมาก ชอบหาก็เป็นไอโซสิ ยันจังผมยาว ไลบาลูไม่ใช่บาลูยันจังผมยาวบ๊ายบายครับ น่ารักดีเนาะ